อ้าวสวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่องนะครับพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ วันนี้มาแห่งานนะครับ
โอ้ดูพี่แซมพี่แซมยกมือพร้อมด้วย
ครับวันนี้มา
สวัสดีครับพี่แซม
ในโทนน้ำเงินนะครับ วันนี้
วันนี้มาในทุนน้ำเงินนะคะซุ้มน้ำเงิน
ซุ้มน้ำเงินไอ้ซุ้มน้ำเงินส่งเข้าประกวดนะครับ วันนี้นะครับ
แซมครับสวัสดีครับก่อน
เออดูเมื่อครับลูก
แซม ครับก่อนโอ้ยังห่วงกินครับ
ครับ วันนี้นะครับ
นาวเจอ
ทีมงานหนุ่มสีกนะครับ ทีมงานหนุ่มสีกมาเดียวนะครับ
ใช้เดียว
วันนี้นะครับ
มาเดียวมาเดียวใช้เดียวนะครับวันนี้ส่งเข้าประกวด
ตัวประกวดซุ้มน้ำเงินนะครับลายแซมสั้นนะครับ
ซุ้มน้ำเงินพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะวันนี้
กับการจัดลาย พลายสอนยงยะครับ
<laughs> ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นวันนี้ออกมาจากบ้านนะคะ
ตีสี่กว่าครับ
ตั้งแต่ตี 4นะคะถึงนี้ประมาณ
6 โมงกว่า
6 โมงกว่าๆมาถึงก่อนเพื่อนนะคะแล้วก็รีบจัดลายนะคะโอ้โหทีมงานคุณภาพ
เพราะว่าเรา เน้นเรื่องการจัดลายนะครับ
ใช่เดินมา
ได้ว่าได้ว่า
ดาแม่มั่วครับน้ำเปล่าครับผมวิ่งไว้มองเนาะ นี่ครับ
จับยกแล้ว
น้ำเปล่าอย่างเดียวครับ
ที่ให้งอน บอกคิดเราแต่ง พอไปเราเริ่มแพ้ก็ประมาณเที่ยงเลยยังเริ่มล่อละจีวัดละแต่ตะบี้ให้งอนมองจีโคบนดุงจะพันเนาะ
แล้วก็ต้อง จิรับนาคเนาะยังเนาะแม่น่ะ
ตะบี้อ้อนถ่ายรูปแล้วก็อ้อนจีโคจำดูเลย
ค่ะ
ครับ
เราถ่ายรูปไปเลยในร้าน
วันนี้นะคะวันนี้ อะไรนะเจ้าถิ่น
เจียงน่วงเจียงน่วง
เสียงนวงนะคะขอพี่แซมมา ประเดิมนะคะถ่ายภาพร้านกาแฟนะคะนี่
กาแฟ
เปิดร้านใหม่ก็เลยอยากให้ช้างนะคะ มาเป็นเกียรติ นี่แล้วก็มาถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพ อยู่ที่บ้านโคกไซนะคะวันนี้เราอยู่ที่บ้านโคกไซ ตำบลนะ
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ให้เด้อ
เนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะคะตอนนี้นู่นค่ะมีพระเอกอีกหนึ่งเชือกนะคะเพิ่งแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวมาดูนะคะความหล่อสองคู่นี้ หนึ่งคู่นี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องความหล่อ รอติดตามนะคะ โอ้นี่ เจ้าของร้านก็อยากให้มาถ่ายภาพนะคะกับร้านด้วย เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอพายป๋องแต่งตัวสักครู่นะคะ อ่ะตอนนี้ก็
เนี่ยมอง
พี่ป๋องเราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะวันนี้นะคะป๋องน่าจะจัดลายไม่ทันค่ะวันนี้
ตรงที่เจ้าที่แย่ครับ เรื่องเทียบปีลายแม่น่ะ เทียบแม่บนมองโกตายขวามือ้
โอ
ซ้ายมือก็ปีเฮ้ยน้อง
ใส่ผ้าคลุมค่ะ
โกขวามือมองจีตรงแม่โกขวามือ
นี่เรามาดู
ไปอันนี้
พระเอกหนุ่มระหว่าง
ดุงไอเนียงดุงไอเนียง
ป๋องกับ แซมสั้นนะคะวันนี้จะมาประเดิม
กาแฟไปตั้งแล้วอย่างนี้
นี่นะคะ เจ้าของร้านก็แต่งตัวมาอย่างหล่อนะคะแล้วก็ช้างเราก็แต่งตัวหล่อมากวันนี้มาในโทน ชุดน้ำเงิน นี่โอ้โหเอาหมุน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  โอ้โหแต่งานนะครับสองเชือกนี่ก็เอกลักษณ์ไปคนละอย่างกันนะคะแต่ว่าหล่อในสูสี ป๋องสูงกว่ามากเลย พี่แซมนี่สงสัยจะหนักควาน <laughs> สวยมากสวยมากโอ้โหใครเห็นก็ต้องตะลึงนะครับ กับความหล่อนะคะวันนี้แซมเราโอไลน์ชัดเจนมากเลยนะคะ
ไอ้อันนี้นะ
ฮะ ย้อนแสงใช่ไหม
จ้าหนูไปได้ไหม
ได้ค่ะได้
ปลาถ่ายให้หน่อย
ว่างเว้ย
ฮะ
เอากระบะเราไปเอ
ขอบคุณค่ะมาให้นบดิงหน่อยหน่อยอบึน ต้องเนี่ยค่ะ ขอบคุณกาแฟนะคะ Action action นะคะ
หันตรงนี้
<laughs> เอาไปใกล้ๆเลยไปยืนตรงกลางเลย เนาะ
ไม่เอาพอแล้ว
<laughs> เนี่ยค่ะร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟ บ้านโคกไซนะคะ นี่ก็จะถ่ายคลิปให้ชมบรรยากาศนะคะวันนี้วันที่ 13 นะคะ 13 พฤษภาคมนะคะนี่แล้วก็ พี่แซมของเรานะคะเอาไม่มองกล้องสนใจแต่ช้าง <laughs>
ไหนสองสาวอ่ะ
ไหนออกมามาถ่ายมา
จานยองเนี่ยคาดไม่ได้ด้วยแว่นนะ
สองสาวน่ารัก
เดี๋ยวมาถ่ายก่อนพักก่อน เดี๋ยวเขาอยู่รอไม่ได้นะเดี๋ยวเขาต้องไปรับ
เดี๋ยวเขาจะไปรับนาคเร็ว
เป็นไร
เชอรี่เชอรี่หันเชอรี่หัน เชอรี่ไม่หันหนึ่งสอง
ยืนตรงกลางเลยค่ะยืนตรงกลางเลยนะคะ สองหนุ่มของเรา ก็เจอกันบ่อยนะคะออกงานแห่ทั้งสองเชือกนะคะ
ถ่ายอัน
เจ้าของร้านต้องไปยืนหน่อยนะคะ
ยืนเลยได้โยนไป
มองกล้องนะหนึ่งสองสาม
<laughs> มันย้อนแสงเงี้ยแหละค่ะ
ถ้าหันมานู้นน่ะสวย
แต่มันไม่เห็นร้าน <laughs> อ้าวนี่เดี๋ยวเราจะถาม
มันไม่เห็นร้าน
เจ้าของร้านนะคะว่าทำไมถึง อยากได้ช้างมาถ่ายรูปหน้าร้านคะเนี่ย
นี่ยืนตรงนี้
อยู่ตรงกลางเลยครับนี่ตรงกลาง
กลางเลย
อยู่ตรงกลางเอา
นะยืนตรงกลาง เบลเข้าไปเบลเดี๋ยวถ่ายให้เองเอา
เอา ก่อนจะไปรับนาคนะคะวันนี้ก็ แวะมา ประเดิมร้านกาแฟให้นะคะ นี่ช้างเหยียบนา <laughs> เรียบร้อยแล้ว
อ่ะดีเบาอันนี้
ทำไมถึงอยากได้ช้างมา
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่บ้านโคกไทรเราได้มีจัดงานประเพณีบวชนาคแห่นาคด้วยช้างนะครับวันนี้ก็มีช้างพลายมาหลายเชือกนะครับมาจากทางหมู่บ้านช้างประกอบกับช้างของเรานะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมบ้านนะผมเชียงนวงนะเคยดูแลอยู่ที่นั่นนะก็ถือโอกาสมาก็เราก็เป็นร้านเล็กๆนะฮะทำกาแฟสด แล้วก็
อยากให้ช้างมาเสริมบารมีให้เนาะ
สิริมงคล
สิริมงคลนะคะ
ช้างพลายแซมซั่นกับช้างพลายป๋องนะครับ
มีแต่ระดับซุปตา
ร่วมงานนะครับก็ขอขอบคุณช้างทั้งสองเชือกนะครับที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ใช่ ท่านใดอยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้นะคะอยู่ที่บ้านโคกไทรนะคะ กาแฟนะคะนี่เดี๋ยวจะชิมให้นะคะว่ารสชาติเป็นยังไงโอ้แล้วก็นี่ค่ะ นี่น้องนะคะ FC ในบ้านโคกไทรเองนะคะมาเยี่ยมนะคะนำอาหารต้นกล้วยมาฝาก พี่แซมกับพี่ป๋องกินด้วยนะคะนี่ ก็ขอขอบคุณนะคะ ในการต้อนรับนะคะอย่างดีเลยนะคะ
มงคลนะครับที่ช้างพลายทั้งสองเชือกนะครับช้างพลายขวัญเมืองหรือแซมซั่น ช้างพลายป๋องนะครับได้มาร่วมพิธีแห่นาคแล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนร้านกาแฟ มาเยี่ยมเยียนร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับเชียงเมืองกาแฟแอนด์ฟาร์ม ก็ขอเชิญชวนนะครับมาเยี่ยม กันได้
เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่าพี่แซมจะไป นี่ยังไงนะคะตอนนี้ก็บริการถ่ายภาพ ร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกเขาแล้วแหละไปก็บอกขอเครื่องเส้น
สองหนุ่มเราก็จะเดินทาง ไปที่บ้านเจ้าภาพนะคะเพื่อที่จะไป รับนาคนะคะรับนาคจากบ้าน เจ้าภาพ แล้วก็จะไปที่วัดค่ะพอถึงวัดเสร็จก็ น่าจะรอแห่ รอบบ่ายนะคะทุกเชือกนะคะทุกเชือกจะไปเจอกันอยู่ที่วัดนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เราจะไลฟ์ให้ชมก่อนหน้านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ